ทุกคนกันด้วยนะครับนะผม ก็ผมก็จะมารีวิวผม ครับ นี่นะครับนินจานะครับผมที่ผมชอบเดี๋ยวบอกผมจะซื้อทุก ทุกทุกเสื้อผ้าครับผมได้ไปสีขาวมาแล้วครับ ไอ้ผมก็ได้อันนี้มาแล้วด้วยครับ นี่ครับผมผมได้มาสามแล้ว แล้วตรงนี้นะครับผมผมได้ไอเดียของเขามาครับนี่ครับชุดสีดำ อันนี้เป็นชุดสีแดง อันนี้เป็นชุดสีขาวนี่ครับชุดสีดำนะครับผมโอ้โหแล้วผมก็ซื้อตัวละครมาด้วยนะผม แล้วผมแล้วไม่ใช่พอนะครับผมผมได้ซื้อสเก็ตบอร์ดปลาฉลามนะครับผมนี่ดูดู นี่สเก็ตบอร์ดปลาฉลามนะผมวันนี้ผมจะมาเล่นที่ผมรีวิวเลยนะครับผมเฮ้ยอันนี้แปลกๆไหม เฮ้ยไม่ครับ เฮ้ยทุกคนมันเหมือนไมครับเลยเฮ้ยไมครับเฮ้ยเลโก้เปล่าวะ ก็ไม่รู้อะแต่ว่าผมจะมาเล่น ไอ้พวกนี้เลยนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้เลยผม ซึ่งผมก็จะใช้บอร์ดปลาฉลามนะผมเพราะบอร์ดปลาฉลาม เฮ้ยพูดผิดเปล่าวะปลาฉลามหรือฉลามเออก็นั่นแหละมาผมเล่นเลยตัวนี้แหละ ชุดสีดำนะครับ ชอบค้างตลอดเลย ชอบค้างที่ อ่า ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยกอง เมื่อก่อนผมกับน้องชอบเรียกกล่องของขวัญนะครับทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปแรกอะ ผมก็จะแบบนี้ครับ ถ้าผมนะผมเจอกล่องผมขออนุญาตเรียกกล่องของขวัญกัน ไม่รู้ไม่รู้โดนใจอะไรผมเรียก เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวผมกดปลาฉลามไปดูเลยนี่ครับปลาฉลามนี่ นี่ไงซิกแซก นี่เอาเอา อ๋อลืมไปเวลาชนกันอะไรมันก็จะหายไป จะโชว์ skill จะโชว์ skill ในการกระโดดให้ดูเลย ลืมไปมันอันนั้นไม่ได้ ขอโทษด้วยละกัน รองเท้าใหญ่ผมไม่ค่อยชอบเก็บนะ มัน รู้สึกมันจะเป็นตัวภัยอันตรายเลย เอ้า โอเค จบเลย โอ้แต่โม้มากเกินไป นี่กล่องเปิดเลยกล่องปริศนา ได้ถุงนะ ถุงมัน นี่แหละ เวลาไอ้นั่นอยู่ก็ชอบมีโฆษณาไม่รู้เป็น อะไรนักหนา กด อะไร โอ้ได้กล่องปริศนา โอ้ได้เหมือนได้โทเค็นนะครับได้เป็นโทเค็นเลยเลย มาครับผมผมเล่นชุดดำไปแล้วแต่ผมขอไม่เล่นนินจาแต่นินจาชุดดำผมเล่นไปแล้วนั้นผมก็จะมาเล่นชุดสีขาวนะครับชุดสีขาวมาผมเล่นเลย โอ้ขาวจั่วไข่วับ นินจานะต้องอ่านเบื้องหลังของเบื้องหลังให้ออกนะคะ อืม ชอบเก็บอันนี้มากเลยได้ได้เงินแบบฟ้า ชวาบ ชวบ อูฟ if เก็บนี่ไปด้วย อ้าไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปเก็บนั่นเลยอะ โอ้ my god โฆษณาอีกแล้ว โฆษณาตลอดเลย โฆษณาตลอดเลยโอ้โห นะครับผมผมได้เล่นชุดสีขาวไปแล้วนั้นผมก็จะมาเล่นชุดนี้นะครับ อืมชุดอะไรเดีย อืมชุดมัมมี่ไหม ขาเขาเหมือนมัมมี่ ที่ขาพวกมันเนี่ยครับเป็นสีดำแต่เนี้ยขามันแบบเหมือนผ้าเลยเหมือนแบบเอาอะไรมาพันอะ เหมือนเขาเรียกชุดเขาเรียกชุดมัมมี่กัน ดูเท่ดี ไอเกมเกม Subway เกม Subway เนี่ยครับคือเขาคือผมเคยโปรมาเล่นนะนะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้ตอนเนี้ยเขา ตอนเนี้ยคือไม่สามารถโหลดโปรมาได้เล่นแล้วไม่รู้เพราะอะไรนักหนา นี่กล่องเอ้ยเกือบเกือบ เมื่อกี้ชนเมื่อกี้อยู่ต่อหน้าต่อตากับรถไฟเลยนะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าชุดนี้จะมีแบบเสียงฝีเท้าโคตรดังเลยนะ เอ้ย ต้องมีความพริ้วไหว นินจาต้องมีความพริ้วไหว นินจาต้องมีความพริ้วไหวนะครับ อืม เราขอไม่เก็บ อืม อืมอืม โอ้ยเกมต้องใช้สมาธิในการเล่น ต้องใช้สมาธิในการเล่นอืม ขออนุญาตไม่เก็บแล้วกันเดี๋ยวตาย โอ้ย เจ๋งแจ๋ว ไป อืม โอ้ย เมื่อกี้ทางนั้นมีเงินแต่ว่าเสี่ยวมากไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอา โอ้ยนี่จ้า ต้องอ่านเบื้องหลังเขาเบื้องหลังให้ออก แม่ แม่เหล็กดูดสาว <laughs> ที่ชาวถ้าใครถ้าใครรู้จักคำนี้ชาวเดอร์ในการ์ตูนชาวเดอร์เขาเคยพูดนะในตอนตอนหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้ แม่เหล็กดูดสาว ชาวเดอร์เคยพูดนะแม่เหล็กดูดสาวแต่จริงแล้วมันเป็นแม่เหล็กดูดเงิน ว้ายอุ้ยชิ เกือบเกือบเกือบ อ้าวอุ้ยซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกโอ้ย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  ว้าวเก็บเงินแบบชิวๆ ในเมื่อมีที่ดูดเงินแล้ว ก็ไม่อุ้ยตรงเนี้ยน่าดูด สูบสูบเงินมาให้หมดสูบสูบสูบเอออุ้ยโอ้ยไอ้ โอ้โห หัวโคกสองทาง โคส กล่องครับ เก็ตเก็ตสเก็ตนะ โอ้ยเป็นการโฆษณาจริงๆเลย เริ่มต้นที่ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาททุย เอามา มานะครับ ซึ่ง เมื่อ ยืดนินจาไปเสร็จแล้วก็ไปมารีวิวตัวละครที่ผมซื้อมา ครับ ก็ใช้กุญแจนะอันนี้ มันก็เหมือนกับนินจา อันนี้ใช้สิบห้ากุญแจอันนี้ยี่สิบห้ากุญแจ อันนี้ก็เหมือนกันสิบห้ากุญแจยี่สิบห้ากุญแจก็เหมือนจา มาไปตัวนี้ก่อนแล้วผู้หญิงนะ มีตัวละครหลายหลายเล่นมากเลย มีชุด ที่น่าสดใส สีสันสดใสนะครับ เอ้า ไม่จริงอ่ะ โอ้เกิน กัน เล่นต่อขอเล่นขอไก่ ก็ข มันรู้สึกมากเลยนะ จับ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 เฮ้ย เกือบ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 ไปนี่นี่นี่ บิน ตรงนี้กว่า นี่ไง วิ ชืบ ว้าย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 ค้างค้างค้าง โอ้ยรอดตัวรอดตัว โอ้เกือบเกือบ ชอบได้ดาว ก็จะเป็นดาวที่เพิ่มความเร็วในการวิ่งมั้ง โอ้ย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  วิเวิร์ก โอ้ โห เอ้าเอ้า โอ้ยเย้ย มานะครับผมผมก็รีวิวที่ผมได้มาก็ไปหมดแล้วครับ อ่านะครับผมตามนี้เลยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับผมตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดี